ครับก็สวัสดีพี่เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ นี่ก็มากับง่ามอัคคีรอกสไนเปอร์ตัวเดิมนะครับ ใส่สาย ห้าถักแปดนะครับ ก็ตอนนี้อยู่คลองบางน้ำจืดนะครับ เข้าคลองบางน้ำ นี่ครับ คลองบางน้ำจืด เรียบร้อย เสียงดังจบ น้ำใสกว่าแถวกิ่งแก้วนะครับ <laughs> ตัวแค่นี้ครับพอได้ตากครับ นี่ครับได้มาแล้วก็กระตุกนะครับปล่อยให้เชือกมันหย่อนนะครับเชือกมันหย่อน เชือกมันหย่อนแล้วก็กระตุกง่ายนะครับแล้วก็ลูดออกครับ ตัวใหญ่ครับตัวนั้น นี่ครับใกล้ๆ โอ้ลอยลอยตรงข้างหน้านะครับลอยเต็มเลย ไม่มีตัวใหญ่เลยครับมีแต่ตัวเท่าๆกัน นะครับ ไปละ ไปหมดแล้วไปหมดแล้วครับ มัวแต่เลือกนะครับ ลอยขึ้นมาใหม่ โอ้ไม่มีไซส์ใหญ่เลยนะครับ ใต้สะพานนี่ก็ ตัวเล็กครับ ดูไซส์ใหญ่ล่องมาก็ไม่มีนะครับ อืม หันหน้าให้ครับ หันหน้าให้หมดเลย นี่หันหน้าให้ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ อืม ดูนะครับมีแต่ไซส์ทอด ไซส์ทอดกรอบทั้งนั้นเลยครับ เมื่อก่อนนี้มีแต่ไซส์ฝ่ามือนะครับขึ้น อืมเรียบร้อย เรายังใหญ่ <laughs> โอ้มีแต่ไซส์นี้จริงๆนะครับ นี่ผมคัดแล้วนะครับ <laughs> มาลึกครับโอ้โหไม่โดนครับ ก็ ไม่ใหญ่นะครับ อืมโดนนะครับ นะครับตัวประมาณนี้ <laughs> แต่ว่าเก็บไปเยอะๆเอา นะครับ หย่อนปลาใส่ถุงนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันหย่อนๆนะครับถ้ามันหย่อนแล้วก็กระตุกนะครับตรงนี้ที่ผมสอนนะครับ แล้วก็ดึงปลาขึ้นมาดึงเชือกขึ้นมาอย่างนี้เลย